ที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษย
เสรีภาพรวมถึง ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ในการป้องกันประเทศมาโดยตลอด
ทำงานอยู่เดี๋ยวต้องรายงานหัวหน้า
มีเจดีย์ยุทธหัตถีที่สำคัญก็เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเราเป็นจังหวัด
นะคะท่านเรืองศักดิ์สุวารีค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ร้อยตรีพงศธร
มีแล้ว3,800,000กว่าคน งั้น ในเรื่อง
PR นะคะ ซึ่งเป็นกลไกภายใต้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชน
เห็นของทุกท่านทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมหวังว่าทุกท่านจะให้ความเห็นหมดเลย มันจะได้เป็นละเมิดสิทธิมนุษยชนควรจะลดลง นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 4 บทบาทของกรมนิดนึงครับ กรมคุ้มครองนะเดี๋ยวก่อนกินข้าวจะมีคนถามนะประเทศไทยตอนนี้มีอยู่กี่แผน
วันนี้นะคะสืบเนื่องจากการที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เพื่อจัดทำรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ตามกลไก UPR ค่ะ
ขอบคุณท่านวิทยากรครับเรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
กลไก UPR ฉบับที่ 3 ต่อไปค่ะ สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะมี
เราจะสร้างสังคมนี้ให้เป็นสังคมที่รู้หน้าที่ เราจะสร้างให้สังคมเป็นธรรม เป้า ของผม
สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในภาพรวม โดยทุกประเทศนะคะจะต้องโดยได้รวบรวมพัฒนาการและสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนพฤษภาคม 2559 ค่ะ ทั้งนี้การทบทวนรอบที่ 3 นะคะ มีกำหนดขึ้นสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยค่ะ และประเทศไทยนะคะ
ที่มนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 4 เนี่ยก็กำหนดได้ 10 ด้าน